สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไบสปอร์ตเช่นเคยนะครับผม และในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Punishing Gray Raven กันอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคมาเล่นต่อกันเลยครับผมติดใจนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่หน้าเมนูตัวละครนะครับผม หน้าอัปเกรดนะ ไม่รู้ว่ามันอัพอะไรได้บ้างนะ อันนี้อัพเต็มไปแล้วนะ โอเค Evo นะครับ ยังอัพไม่ได้ skill ก็ยังอัพไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะฮะ น้องคนนี้อัพอะไรได้บ้าง อัพเลเวลได้นะครับ ได้อีกครั้งหนึ่งนะ โอเค เลเวลเป็นเลเวล6 สุดยอด อันนี้ยังอัพไม่ได้นะครับผม ยังเป็นคลาส B อยู่ ถ้าเราอัพไปตัวเนี้ย มันก็จะกลายเป็นคลาส S คลาส B คลาส D คลาส A อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอัพเต็มนะ ก็จะประมาณนี้ skill อัพได้ยัง ยังอัพไม่ได้นะครับ skill ยังไม่ปลดล็อกเลยนะฮะ ต้องเลเวล 14 12 อะไรก็ว่านไปถึงจะอัพได้นะครับ เนี่ย โอเค มาฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นต่อกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เล่นไปถึงนะฮะ ขีด 1.7 นะครับผม น่าจะเป็นบอสแล้วแหละนะครับ โอเค น่าจะเป็นสายคลาส A แล้วนะ ไอเทมเนี่ย เราไม่สามารถเลือกได้แล้วนะทุกคน ปกติเนี่ย เราจะเอาตัวละครลงมาเป็นเพื่อนได้นะครับ แบบว่าเอามาแบบว่าช่วยเราในการเล่นอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้มันเอาลงมาไม่ได้แล้วนะครับ Test item นะครับ cannot test item นะครับผม edit โอเค ข้ามเนื้อเรื่องเหมือนเดิมครับผม เหมือนเป็นการ test เนาะ แบบว่า test item ที่เราเพิ่งอัพมานะครับ
みんなを守る。
นี่ เป็นไอเทมใหม่นะครับผม โอเค ข้ามไป มา ดูไอเทมใหม่กัน เฮ้ย หลบ ขยันปล่อย ขยันปล่อย เฮ้ย หลบ หลบทัน ขยันปล่อยเลเซอร์จริงเลยนะ อุ้ย หลบ หลบ หลบ
みんなを守る。
นี่ฮะคอมโบใช้ทีเดียวโคตรแรง
やってみせる。
ใช้ต่อเนื่องนะ ใช้ต่อเนื่องได้นะครับผม คอมโบเนี่ยใช้ต่อเนื่องได้นะครับ แต่ว่าต้องรอให้มันแบบว่าขึ้นพร้อมกัน3ครั้งนะฮะ ถึงจะใช้พร้อมกันได้ มันถอยอ่ะ มันถอย ถอยก็ตามไงนี่ นี่ ตายไส้โรบอทนั่นแหละ เรียบร้อย โอเคครับ เอ้ย อะไรเนี่ย
やってみせる。
อันนี้พวกเราเหรอ อ๋อไม่ใช่นึกว่าพวกเรา บอสเหรอวะ ตามมันไป ตามมันไป go back มันบอกให้เราย้อนกลับนะฮะ เฮ้ย ตัวละครตัวใหม่เหรอ
人事を尽くす星々はあなたたちを
ใช้ฮันติ เอาดิไปนั่นแหละ
深淵へと導くでしょう。
เอ้ย เรียบร้อย มันยังไม่ตายอีกเหรอ
大丈夫です。
อุ้ยหลบหลบ นี่ฮะ
みんなを守る。
ต้องใช้คอมโบพร้อมกันนะฮะ ถ้าไม่ตายเราถึงจะแรงนะครับผม โอเค ไปต่อฮะ อ้าว จบแล้ว
さっき私、
โอ้โห แค่นี้
足引っ張ってませんよね。
เฮ้ย กำลังคันไม้คันมือเลย โอเค มา ไหน อุ้ย ได้ของอัปเกรดเพียบ โอเค มา mission ไหนดูดิ เคลมอะไรได้บ้าง ของแต่งนะฮะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวตัวละครได้ยังอะ เฮ้ย ตัวละครได้แล้วนี่ไง ได้ตัวใหม่ฮะ ได้ตัวละครตัวใหม่ครับผม มาดูเลยฮะ ไหนเอ่ย ตัวละครตัวใหม่ ตัวไหนวะ เราได้ตัวไหนมาวะเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัวละครตัวใหม่แล้วไหนอะ อันนี้ใส่การ์ดนะฮะ ได้การ์ดมาใหม่ โอเค อ้าว ใส่ไม่ได้แล้วเหรอ นี่ไงอะไรเนี่ย ใส่ไม่ได้แล้ว ตัวนี้ยังไม่มีให้ใส่เลย อ๋อ เป็นการ์ด ไม่ได้แล้ว อ๋อ ใส่ได้แค่อันเดียว โอเค ตัวละครยังไม่ได้เหรอ นึกว่าตัวละครได้แล้วเนี่ย โอ้ ได้การ์ดเพิ่มอีกแล้ว อีโว โอ้โห นี่อะไรเนี่ย ของแต่งอะเนี่ย ของรางวัลเพียบ โอเคฮะ เดี๋ยวเราอัปเกรดตัวละครก่อนนะ อัพตัวไหนดีวะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน อัพเลเวล ยังอัพไม่ได้ อันนี้ล่ะ อันนี้ยังไม่ได้ skill เพิ่มเลเวลได้ไหม ไม่ได้ ยังไม่ปลดล็อกอีกแล้วเนี่ย skill อาวุธล่ะ อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดไม่ได้ โอเคฮะ มาต่อกันเลย มาครับ เนื้อเรื่องนะฮะ 1-8 รอบนี้เรามีตัวละคร2ตัวละ โอเคครับ เดี๋ยวเราข้ามเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะฮะ Skip Story
みんなを守る。
โอเค นั่นแน่โคตรน่ารัก มันมีให้คุยก่อนเหรอ อ้าวไม่มีให้คุยนี่หว่า
グレンは咲き乱れています。
อ่ะคุยได้ละ แล้วก็ skip ไงฮะอ้าวล่องหนได้ด้วยเดี๋ยวทำไมตัวเราล่องหนได้ อ๋อมีการ stealth โอ้โห stealth ไม่ stealth เว้ยบวกเลยนี่ บวก ตอนนี้ผมใช้ตัวดาบนะเฮ้ย snipe หลบได้ นี่ combo ไป
容赦しませんよ。
อุ้ยหลบ ยิงอะไรยิงอะไรเอื้อโดน
大丈夫です。
เฮ้ยหลบหลบทันเอาไอ้ตัวนี้ก่อน เฮ้ยหลบ ฟาดหรอฟาดหรอนี่
私の剣の炎はすべての障害を焼き尽くします。
เฮ้ยเดี๋ยวหลบเอื้อ โดน เอานี่ไป เฮ้ยหลบ คอมโบมาละเอ้ย มา
戦闘終了。
อ้าวจบแล้วเหรอโอ้โห
お次の戦闘は何ですか？
เลเวลเลื่อนเลยนะฮะเป็นเวล7 level up เลย ต้องเลเวล10ขึ้นนะครับถึงจะรับแบบว่าอัปเกรด ตัวละครได้ต้องเลเวลแบบว่า10ขึ้นนะฮะ โอเคฮะมา ไหนดูซิได้อะไรบ้าง คลาส B เฮ้ย อัพได้แล้วเหรอ rank up นี่อัพได้แล้ว อัพเลเวลเลย โอ้โหเป็นเวล7นะฮะ อันนี้ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับหลังจากที่แบบว่า ไม่ได้ปลดล็อกมาเมื่อกี้นะโอเคไอตัวเนี้ยอัพได้ยัง อ้าวนี่ไงอัพได้เหมือนกัน rank up ไปเลยโอเค เยี่ยมอัพเลเวลเลยครับ เลเวล7เหมือนกัน โอเค มาต่อกันเลยฮะเอ้ยเดี๋ยวลืมรับของหรือเปล่า นี่ไงจริงด้วยแล้วก็ story การ์ด ได้การ์ดมาเพิ่ม ได้การ์ดมาเพิ่ม ใส่ได้ไหมไม่ได้ หรือว่ามันคนละคลาสวะมันใส่ไม่ได้เนี่ย
2,000 years later.
โอ้โหเลเวล40เลยวะโหมด dungeon ถึงจะปลดล็อกเนี่ย คือต้องขยันเล่นนะ ไปครับเหมือนเดิม ข้ามครับผม
みんなを守る。
ตอนนี้สมาชิกหน่วย Gray Raven ของเรามี2คนแล้วนะทุกคนก็คือตัวที่เราเล่นตัวนี้แล้วก็ตัวผู้หญิงอีกคนนึงนะครับลูเซีย โอเค เฮ้ยโอ้โหแม่งเดินใส่เลยอุ้ยใจเย็นสิลูกพี่ โอ้โหไม่ทันได้ตั้งตัวใจเย็นสิ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเดินใส่เลยวะเฮ้ยหลบหลบ เอานี่ไป
やってみせる。
ไอตัวกระเปียก เอ้ยโอ้โห แม่งตายก่อนที่จะแบบใช้ฮันติ ฮิวฮิวฮิวโอเค
尽くす。消滅。
ฮิวได้อยู่ เอ้ยนั่นแหละ ฮึบหลบ กระโดด เอ้ยมาไอตัวนี้ต้องเจอตัวนี้
紅蓮は咲き乱れ容赦しません。
มาถึงฮันติมาแล้วฮะ โอ้ยโอ้ย
大丈夫です。
แรงอยู่นะแม่งตีเจ็บอยู่นะ
私の剣のすべての障害を焼き尽くします。
เอ้ ย อันนี้อะไรเนี่ยมินิบอสปะเนี่ย ฮึบเอ้ยหลบได้ ทำไมอึดจัง มา อันนี้อะไร โดดหนีอีกแล้ว
戦闘終了。
โอ้โห
お次の戦闘は何ですか？
เอ้ยเลเวลเลื่อนเลย เฮ้ยได้ดาบคาร์ดใหม่ ได้ดาบสีชมพู เอ้ยเดี๋ยว โอเค นี่ไงเปลี่ยนดาบคาร์ดใหม่โอ้โหได้ดาบใหม่ เยี่ยมเลย นี่ฮะมีสอนอัปเกรดโอเค รู้เรื่อง อัพอีกได้ปะ อัพให้หมดเลย ได้ดาบคาร์ดใหม่ฮะทุกคนเลเวล18โอเค มาฮะต่อกันเลย ถ้าเกิดโหมด dungeon มันปลดล็อกเนี่ยอย่าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมด dungeon นะทุกคนเนี่ยไอ้โหมดไหนวะโหมดเนี้ย dungeon นะฮะ มาฟาร์มมาอะไรได้แต่มันยังไม่ปลดล็อกว่ะ ต้องเล่น story 1-5โอ้โหถึงจะปลดล็อกเหรอ โอเคฮะเล่นไปเรื่อยๆ 1-5 นี่หมายถึงอะไรวะ เนื้อเรื่องของแต่ละด่านเหรอวะ โอ้โหเลเวล40ครับ เล่นยาวๆเลยฮะ ไปฮะ 1-10จะสลับคลาสดีปะวะ อ่ะแบบเดิมแล้วกัน skip เหมือนเดิม
みんなを守る。
มา ลุยกันเลยฮะ เฮ้ยโอ้โหปาระเบิดน้ำแข็ง
大丈夫です。
นี่ แม่งโจมตีก่อนเลยไอ้พวกนี้เริ่มอึดขึ้นแล้วนะหือ
みんなを守る。
หือ เอานี่ไปเฮ้ยหลบหลบเฮ้ยหลบขยันปล่อยเลเซอร์มาจังไว้พวกนี้ เฮ้ยแม่งโดนโอ้ย อะไรเนี่ยปาระเบิดมาเพียบเลย
大丈夫です。
หือเอานี่ไปอุ๊ยโดนอีกแล้ว ฆ่าลูกกระจอกมันก่อนนั่นแหละ ขยันปล่อยเลเซอร์ไอ้พวกนี้
やってみせる。
ขยันปล่อยเลเซอร์ ปล่อยลำแสงไปนั่นแหละ นั่นแหละปล่อยลำแสงอีก กระโดดมาทำไม
星々はあなたたちを
เอาฮันตีไป
深淵へと導くでしょう。
ไม่โดนด้วยนะ โอ้โหมันไกลไปว่ะ เปลี่ยนเป็นดาบบ้าง
紅蓮は咲き乱れています。
มา อี โอ้หนีอีกแล้วอะไรวะมันหนีอีกแล้ว
戦闘終了。お次の戦闘は何ですか？
โอ้โหพอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ทีไรคือมันหนีตลอดเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ได้การ์ดตัวผู้ชายมา ไหนได้อะไรมา ไดอารี่ โอ้ยเพียบเลย เพียบเลยอะไรวะเนี่ย เลเวล8เฮ้ยเหมือนจะเป็นที่อัปเกรดปะวะ เอาแล้วได้ที่อัปเกรดเลเวล9เลยฮะโอ้โหเลเวลมันขึ้นเร็วมาก เลเวล10โอ้โหเอาเข้าไป เลเวล11โอ้โห อ่ะยังไม่หมดอีกเหรอ อ่ะเลเวล12โอเค โอเคหมดแล้วนะ หมดยังวะเนี่ย หมดแล้ว เคลมครับตัวละครเฮ้ย การ์ดตัวละคร04กับ01ไหน โอ้โหการ์ดเพียบเลยมัน <coughs> การ์ดเพียบเลย เปลี่ยนแล้วกันเอาตัวนี้เข้าไปแทน แล้วก็ตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวนะขอดูก่อนมันอัพ skill ได้ยัง นี่ไงอัพเลเวลได้แล้ว จัดไป เลเวล8 Evo ยังอัพไม่ได้นะครับ นี่ไงอัพไปเรื่อยๆจนถึงคลาส A เนี่ยก็คือแบบตัวละครเราเก่งขึ้นนะ เลเวล skill นี่ก็เลเวล10แล้วนะยังอัพไม่ได้เหรอ เพิ่มได้ไหม อ้าวนี่ไงใส่ได้ โอเค ใส่เพิ่มอีก เอ้ยนั่นแหละอันนี้ใส่ได้ปะ เฮ้ยใส่ได้โอเคใส่อีกนั่นแหละใส่อีกอันนึง เยี่ยม เต็มเรียบร้อย มาดูอาวุธก่อน อาวุธยังอัพไม่ได้เหรอ อัพเกรดได้ไหมไม่ได้แล้วไม่มีของ โอเค มาครับต่ออีกสักหน่อย ติดใจมา 1-11 นะฮะ เหมือนเดิม skip เลยครับผม
みんなを守る。
Skip โอเค โอ้ยโอ้โห
大丈夫です。
แม่ง ปามาอีกแล้ว ใจเย็นสิลูกพี่
みんなを守る。
ใจเย็น เอ้ย โอ้โห หลบไม่ทันเมื่อกี้ เฮ้ย หลบ โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้โห มันขยันปาจังวะ ไอ้พวกนี้นี่ โอ้ ยังมาสปอนอีก เอานี้ไป
人事を尽くす。消滅。やってみせる。
เฮ้ยฮิวก่อนฮิวก่อน หลบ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  คอมโบไปนั่นแหละ อุ้ย โดนอีกแล้ว
大丈夫です。
ไม่ขนาหรอกเว้ย อัปเกรดมาแล้ว หลบ โอ้โห กดหลบไม่ทันน่ะ มัวแต่ใช้ skill ไอ้นี่แม่ง เมื่อไหร่จะได้สู้กับมันวะ
人事を尽くす。
combo combo
消滅。
เฮ้ย นั่นแหละถ้าไม่ตายมาพอดี
しばしはあなたたちを
เอ้ย นั่นแหละ โดนบ้าง โดนบ้าง นั่นแหละ เรียบ หมดเลยครับผม มา จะหนีอีกเปล่าเนี่ย หนีอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะ
さっき私、足引っ張ってませんよね。
ขี้ขาดนี่หว่า ขยันหนีอ่ะ โอ้โห ขยันหนีจังวะ มา ต่อให้จบเลย หวังว่าจะได้สู้กันแล้วนะ โอเค เริ่มกันเลยฮะ สคริปต์ไป ว่าคลิปนี้ยาวแน่นอน ได้สู้สักที มา หนีอยู่ได้ มาสู้กันหน่อยดิ อย่าปารอบนี้หลบได้เว้ย
やってみせる。
โอ้ย mini boss เลือดคูณ29เย็ดแค่เอ้ย หลบ เลือดมันจะเยอะไปไหน เฮ้ย หลบ
やってみせる。
เลือดเยอะเลือดเยอะ ไอ้ที่มันก็จะเหยียบอย่างเดียวเลย อะไรเนี่ย เอ้ย หลบหลบ อุ้ย หลบทันเว้ย เอาดีไป
やってみせる。
อ้าว สตันแล้วสิ เฮ้ย โอ้โห เกือบ เกือบ อะไร อย่าปา อย่าปาโอ้ย
大丈夫です。
โดน ปี เฮ้ย อย่าปา แม่งขยันปาระเบิดจังวะไอ้พวกนี้ เอาดีไป
人事
คันตีมาเอาดีไปเลย
星々はあなたたちを
นั่นแหละ โอ้โหโอ้โห
導く。
เอ้ย ตีน สลับบ้างเอาตัวนี้มาเล่นบ้าง
紅蓮は咲き乱れています。
โอ้โห ตัวนี้ลงมาทีตายเลยเหรอ
戦闘終了。お次の戦闘は何ですか？
ไอ้เหี้ยอะไรวะ ไอ้ตัวนี้ลงมาทีเดียวตาย โอ้โห โคตรกระจอก <laughs> อะไรวะ ตัวนี้ลงมาทีเดียวตายเลยอ่ะ โอ้โห เป็นไง สุดยอด ลงมาทีเดียวคือตายเลยฮะ โอ้โห ลูเซีย ลูเซียลงมาทีเดียวตายเลยฮะ เฮ้ย ไหนดูดิได้อะไร unlock บ้าง เฮ้ย กล่องกาชา unlock เหรอวะ เฮ้ย กล่องกาชา unlock ว่ะ ไหนดูซิได้อะไร สุ่มกล่องดีครับ ไหนดูดิได้อะไรฮะ ขอเป็นตัวละครนะ ขอเป็นตัวละคร ได้อะไรวะ การ์ดเหรอ
ナナミと他の人は違うよ。
เฮ้ยตัวละคร นานามิโอ้โห
よく見れば。
ชื่อน่ารักมากเลยอะ เฮ้ย ได้การ์ดตัวละคร แต่ว่า ได้เอามาใช้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ level up อีกแล้ว เลเวล 13 โอเคฮะ โอเคฮะ ได้ตัวละครตัวใหม่ อีเป็นเลเวล 11 ทันที นะครับ นี่ อัพ rank ไปเลยครับผม โอเค skill เหมือนกัน นี่ไง skill up ได้แล้ว เยี่ยม skill up ได้ นี่ไง อ๋อ เราต้องมีไอตัวนี้นะครับ ถึงจะอัพ skill ได้ เนี่ย skill point อ๋อ เราต้องมี skill point ก่อน นี่ไง เราถึงจะอัพได้นะฮะ skill point เราไม่ถึงก็คืออัพไม่ได้นะครับ มาได้การ์ดสีชมพู เอ้า คนละคลาสเหรอวะ มันใส่ไม่ได้ เอ้า มันคนละคลาสนี่หว่า อันนี้คลาสอะไรอะ class B อ๋อ class B นี่ไง มันต้องใส่กับ class B นี่หว่า โอเค ครับ ใส่ไปเลย มันใส่ class B นะฮะ ต้องใส่ class B โอเคฮะ เดี๋ยวเราใส่ให้ครบ ใส่ให้ครบไปเลยนะครับ เปลี่ยนเอาตัวนี้บ้าง โอเค นั่นแหละ ครบ skill อาวุธ มีให้อัพปะ เป็นใบเลื่อยนะฮะ อ๋อ นี่ไง มีให้อัพเพียบเลย อัพให้หมดเลยครับผม โอเค อัพเรียบร้อย เป็นเลเวล 15 นะครับ อาวุธจากเลเวล 1ตอนนี้เรามีตัวละคร class B อยู่ 3 คลาสแล้วนะทุกคน ไหน skill นี้อัพได้ปะ อัพไม่ได้นะฮะ skill point เราไม่พอปะวะ คงสงสัยจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ นี่ได้ตัวใหม่มาเป็นไง น่ารักเลยอะนานามิ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะมาเล่นตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเล่นน้องนานามิกันนะฮะ โอเคครับทุกคนครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้สนุกกันไหมครับ ถ้าเกิดชอบนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะฮะ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะ ใครที่แบบว่าอยากให้ผมมาเล่นต่อเนี่ย คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อัปเดตไปเรื่อยๆนะ ก็อาจจะเล่นหลายคลิปหน่อยเพราะว่าเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าติดใจมากนะครับผม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย